สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าร้านนานาฟาร์มทุกท่านนะครับ เปิดคลิปมาวันนี้นะครับ มาส่งอาหารวัวขุนนะครับยี่ห้อวสันต์นะครับ นี่นะครับ อาหารวัวขุน ยี่ห้อวสันต์นะครับ ครับ มาส่งที่ฟาร์มวัวขุนวากิวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูวัวขุนนะครับ วากิวนะครับ ซึ่งเจ้าของก็สั่งออเดอร์เข้ามานะครับ เราก็จัดส่งให้ถึง หน้าฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เจ้าของเป็นข้าราชการนะครับ ครูนะครับ เป็นผอ.นะครับผอ.นะครับ ก็สั่งประจำครับ สั่งอาหารวัวขุนจากทางร้านนะครับ นี่นะครับวัวขุนวากิวนะครับ ครับ ครับผม อาหารที่เรามาส่งวันนี้เป็นอาหารเรียกว่าเป็นอาหารข้นนะครับ อาหารข้น ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้กำลังยกลงนะครับ บรรยากาศตอนนี้ที่สุรินทร์นะครับ ก็มีฝนตกนะครับเกือบทุกวันนะครับ ครับ ยังพอมีเศษนะครับ ของอาหารนะครับ อยู่บ้างนะครับนี่ครับ อาหารเป็นอาหารข้นนะครับนี่ครับ นะครับ คุณครูบอกว่า ใช้แล้วดีนะครับ เพราะว่าอาหารค่อนข้างสะอาดนะครับ ไม่มีเศษนะครับ แล้วก็ไม่มีความชื้นนะครับ ที่สำคัญคือวัวกินดีนะครับ แล้วก็โตไวนะครับ นี่ครับ ครับ วันนี้ก็ส่งไม่เยอะครับ แค่10กระสอบนะครับ มา ส่งถึงที่นะครับ บริการถึงที่นะครับ สนใจสินค้านะครับ โทรมาที่เบอร์นะครับ 0927076999 นะครับ ร้านนานาฟาร์มอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ